Hey baby, it's coming your day. 새로운 느낌이야.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับน้องมุชีนะคะ แล้วก็น้องขวัญเขาไม่ค่อยอยากเข้ากล้องนะคะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายที่โรงเรียนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องให้ทุกคนดูนะคะ
โอ้ยน้ำเปล่าอ่ะ
โอเค เอากล้องไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวอุ้ยขาใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายกันเด้อไม่ใช่ไหม
แกะ โอ้ยบ้าเหรอเนี่ยทุกวันทุกวันชวนมาออกกำลังกายไม่มาออก
ถ้า บ่นคนนี้โคตรบ่น ท่าแรกนะคะ เราจะออกกำลังกายเป็นกระโดดตบ ยี่สิบ ครั้ง ปฏิบัติไม่ใช่ไหม กระโดดตบ ยี่สิบ ครั้ง นะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ห้า เจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดพอละต่อไปนะคะ เอาท่าหมุนเอวยี่สิบ เอสไหน ต่อไปหมุน ต่อไปหมุนเอวสิบครั้งค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบต่อไป ต่อไปนะคะ กระโดดตบใต้ขาค่ะ
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยเหนื่อยจะตาย
ต่อไปก็กระโดดเป็นต้นไม้นะคะ
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
หนีเหรอเหนื่อยแล้ว
เออต่อไปหมุนไหล่เด้อทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อไปอะไรอีก ต่อไปท่าจองกระเบนนะคะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม ต่อไป
เดี๋ยวเราก็จะพาไป แล้วก็มารับเราคันนี้แหละ
ทุกคน
พันดีเตอร์คลาดไปทอโลนะคันนี้คนเนี่ย
นูตุปูตุปูได้ โอเคนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูว่า ตอนนี้นะคะก็มีน้องๆที่กำลังเล่นบอลอยู่ นี่เราจะแพลนกล้อง นี่นะคะ มีอยู่ทั้งหมดกี่คน สี่คนกำลังเล่นนะคะ แล้วก็อีกคนก็เนี่ยเสื้อส้มก็ไปตักน้ำอยู่ด้วยทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาดูวิวทางนี้คือแบบสวยมาก
ทำไมคุณไม่รักผมเจนี่ ถึงผมจะไม่ใช่คนฉลาด แต่ผมรู้ว่าความรักคืออะไร
นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งนะคะ
อุ้ยสัตว์
นี่น้องๆก็คือ
อุ้ยดูสิสวยมาก
ใช่เหมือนเราอยู่บนท้องฟ้านะมือ ใช่ไหม ต้องตอบว่าใช่สิ
ใช่จ้ะ
มามานี่มานี่
มีท้องปลาเดี๋ยวเราจะจับก้อนเมฆนะคะ
เรากลัวตกมากเลยคือแบบข้างหลังมันก็คืออันนี้แล้วอะมาให้ทุกคนดูว่าเมื่อกี้เรายืนตรงไหน
ไม่ใครก็เจอจะก็แต่
นี่เมื่อกี้เรายืนบนสีฟ้า
มีอะไรจะให้ดู
<laughs> อย่าทำแบบนี้ โอเคคลิปนี้ก็คือเอ๊ะ
พ่อหลังเขตอ่ะ
โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้นะ
ปเตเปอร์
โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะก็ขอปิดช่องเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าแบบคลิปนี้ก็คือแบบคลิปคลายเครียดเครียดอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศที่บ้านให้ทุกคนดูใหม่นะคะ
มาสิเจ
แต่วันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
หวานเจี๊ยบ